ครับสวัสดีครับผมสนทนาวุฒิ รัชตระกูลนะครับวันนี้ขอจะมาขออนุญาตมา preview กลุ่มตัวอิเล็กทรอนิกส์นะครับเริ่มต้นด้วยตัว KCE นะครับก็ขอเริ่มด้วยตัว KCE นะครับเรามีออก paper นะครับเอ่อเราคาดว่า คิว หนึ่ง เนี่ยกำไรสุทธิเนี่ยจะออกมาดีที่สุดในกลุ่มนะครับอ่าอยู่ที่สามร้อยสิบแปดล้านบาทนะครับจะโตประมาณ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ year on year แล้วก็ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ Q on Q นะครับหลักๆเนี่ยมาจากรายได้ที่ ค่อนข้างแข็งแกร่งที่สุดในกลุ่มนะครับก็คือไม่ได้ปรับลดลงนะครับแต่ว่าโตประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับเราคิดว่าหลักๆเนี่ย มาจาก ส่วนที่หนึ่งเนี่ยมาจาก ออเดอร์บางส่วนที่ค้างอยู่ตั้งแต่ คิว สี่ ปี สิบเก้านะครับจะมารับรู้ใน quarter หนึ่งนะครับส่วนที่สองเนี่ย มาจากตัว อานิสงส์จาก โรงงานในจีนเนี่ยที่ผลิต พี ซี บี เนี่ยมีการปิดนะครับจากล็อกดาวน์ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงมีนาเนี่ย แล้วก็ทำให้ออเดอร์บางส่วนเนี่ย ไหลมาทาง KCE มากขึ้นนะครับลูกค้าเนี่ยสวิตช์จากโรงงานในจีนซื้อ KCE นะครับแล้วก็ อันเนี้ยจะเป็นอานิสงส์ในช่วง คิว สอง ด้วยนะครับ ส่วน ปัจจัยอีกปัจจัยหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของตัว รายได้จากกลุ่มที่เป็น Non Auto เนี่ยน่าจะเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็ใน คิว หนึ่ง เนี่ยอย่าลืมว่าผลกระทบจากโควิดเนี่ย ยังไม่ได้เห็นชัดเท่าไหร่ในในส่วนของฝั่งยุโรปแล้วก็อเมริกานะครับก็เลยทำให้การส่งออกไปเนี่ย ยังไม่มีปัญหานะครับ ส่วน Gross Margin เนี่ยเราคาดว่าดีขึ้นเล็กน้อย Year on Year นะครับก็คือเรามองว่าจะขึ้นมาอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่ง ก็หลักๆมาจาก Efficiency ในโรงงานที่สูงขึ้นเพราะว่ารายได้เพิ่มขึ้นนะครับส่วน เอส จี แอนด์ เอ กับตัว เอ่อ Admin Expense ส่วน เอส จี แอนด์ เอ กับตัวค่าใช้จ่ายดอกเบี้ยหรือภาษีอื่นๆเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปมากนะครับโดยรวมเนี่ย KCE ก็งบ คิว หนึ่ง เนี่ยเรามองว่าออกมาดีที่สุดในกลุ่มนะครับแต่ว่าส่วน Outlook เนี่ยจากผลกระทบโควิดเนี่ยในช่วง คิว สอง คิว สาม เนี่ยเรามองว่าจะมีความเสี่ยงค่อนข้างเยอะนะครับในแง่ของการฟื้นตัวแล้วก็การกลับมาเปิดโรงงานในกลุ่มออโต้ของฝั่งยุโรปแล้วก็อเมริกาเนี่ย บางเจ้าเนี่ย จะเริ่มมากลับมาเริ่มดำเนินการในช่วง กลางกลางเดือนถึงต้นต้นเดือนถึงกลางเดือนพฤษภานะครับแต่ก็จากปกติเนี่ยที่รันอยู่ เต็มทั้งวันเนี่ยก็อาจจะ เริ่มรัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จาก สองกะหรือว่ากะเดียวก่อนนะครับไม่ได้รันที่ full capacity เหมือนเหมือนกับช่วงก่อนหน้าที่จะเกิดเหตุการณ์โควิดนะครับ แล้วก็ ในแง่ของ เอ่อการ recovery หลังโควิดเนี่ยเรามองว่ามันอาจจะเป็นไปอย่างค่อนข้างช้ากว่าตัวอื่นนะครับเพราะว่า สินค้ารถยนต์เนี่ยเป็นสินค้าที่มี ticket item เนี่ยค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็คนเนี่ยอาจจะมีการ delay แล้วก็ ไซเคิลของการซื้อรอบใหม่เนี่ยอาจจะยาวออกไปอีกนะครับเราก็เลย ยัง ไม่ได้แนะนำซื้อนะครับเรายังคง maintain คำแนะนำของเราเนี่ยเป็นขายก่อนนะครับเพราะว่า ยังประเมินค่อนข้างยากว่าผลการฟื้นตัวในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยมันจะกลับมาเร็วสักแค่ไหนนะครับเรามองว่าปีนี้เนี่ยกำไรสุทธิเนี่ยน่าจะ drop ประมาณ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับจากจาก margin ที่ลดลงแล้วก็รายได้ที่ลดลงจากฝั่งยุโรปเพราะว่า ต้องไม่ลืมว่ารายได้ของเขาเนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ในอุตสาหกรรมเดียวก็คืออุตสาหกรรมยานยนต์ทำให้ความเสี่ยงตรงนี้ค่อนข้างสูงนะครับ ก็สำหรับ KCE เนี่ยก็จะ มีเพียงเท่านี้ครับขอบคุณนะครับ